ค่าส่งฟรีดียังไง เดี๋ยวลองมาฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Tanya Etsy Easy ปั้นแบรนด์ให้ Go Inter เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงการส่งสินค้าหรือการ ไปตั้งส่งสินค้าฟรีใน Etsy นะคะ มันดียังไง คือจากการสำรวจของ Etsy อ่ะเขาบอกว่า 8 ใน 10 ของลูกค้าเขาเนี่ยจะชอบถ้าร้านไหนเนี่ยจัดส่งฟรี คือเขาไม่ต้องมากังวลอีกว่า อ๋อ พอสั่งสินค้าปุ๊บ จะมีค่าส่งเพิ่ม ซึ่งทำให้เขาแบบตัดสินใจในการซื้อง่ายมากขึ้น ถ้าเกิดค่าส่งฟรีนะคะ การค่าส่งฟรีดียังไง มันก็มีผลต่อการ ดันอันดับของเราขึ้นมาบน Etsy อะค่ะ คือ Etsy เขาก็จะเหมือนกับจะดันร้านค้าที่เป็น free shipping ขึ้นมาเป็นอันดับเลือกต้นๆของลูกค้าที่ search หาแล้วก็หาเราเจอได้ง่าย แล้วก็สั่งซื้อสินค้าเราได้ง่าย แล้ววิธีที่จะ free shipping แล้วเราจะขาดทุนไหมอะไรอย่างเงี้ย Etsy เขาก็แนะนำอีกนะคะ บอกว่าให้เราอ่ะบวกสินค้าราคาค่าส่งเนี่ยเข้าไปในสินค้าเลยค่ะ ก็คือไม่ผิดกฎกติกาอะไรนะคะ แล้วก็ไปตั้งเป็น free shipping ซึ่งการตั้ง free shipping เราสามารถตั้งฟรีได้ทั้งฟรีใน USA นะคะ คือฟรีให้กับคนอเมริกันอย่างเดียว นะคะ ซึ่งตรงนั้นมันก็จะมีเข้าไปตรง shipping setting อะค่ะ ก็จะมีบอกว่าให้ไปที่ USA
เดี๋ยวพี่องุ่นจะมาสอนวิธี ตั้งค่า free shipping ไปอเมริกานะคะ เพื่อให้อันดับร้านค้าเราถูกดันขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ และเวลาลูกค้าใน Etsy Search ก็จะเห็นร้านค้าเราเป็นอยู่ในหน้าต้นๆเลยค่ะ เข้ามาใน Shop Manager นะคะ มาตรง Setting เลยค่ะ โอเค แล้วก็ กด Shipping Setting นะคะ พี่องุ่นตั้งในคอมพิวเตอร์นะคะ อันเนี้ย เสร็จแล้วก็มาตรง เห็นไหมร้านพี่องุ่นเป็น US Free Shipping Guarantee นะคะ เพราะว่าอันนี้ส่งฟรีไปทั่วโลกเลยค่ะ มาตรงอัปเกรดก่อน Shipping Upgrade ก็คือกดตรง Enable เพื่อ ให้ลูกค้ามีทางเลือกว่าถ้าไม่อยากได้ฟรี อยากจะเสียค่าจัดส่งเองเป็นแบบพี่องุ่นก็ตั้งเป็นไฟล์ Extra Fast Shipping ไว้นะคะ โอเค กด Enable เลยค่ะ เสร็จปุ๊บ เราก็มาตรง Shipping Profile นะคะ เดี๋ยวพี่องุ่นจะให้ดู ร้านพี่องุ่นที่ตั้งไว้เนาะ อันนี้เป็นอีกที่บอกโปรไฟล์หนึ่งว่าเป็น Extra Fast Shipping เห็นไหมคะ ค่าจัดส่งแล้วก็คิด แบบส่งแบบ 3-5 วันเลยค่ะ ส่งแบบรวดเร็ว แต่ว่า processing time คือกระบวนการในการทำก็เร็วขึ้นมานิดนึง 1-2 อาทิตย์ ค่าจัดส่งพี่องุ่นคิดไป 79 USD ก็ประมาณ 2,400 บาทเนาะ ตรงนี้ก็คือสำหรับใครที่อยากได้ของเร็วๆ ก็เราก็เมื่อกี้ที่ตั้งเป็น enable ค่ะ แล้วเราก็มาเซตเป็นไฟล์นี้ว่าส่งแบบรวดเร็วนะคะ ต่อไปพี่องุ่นจะให้ดูการตั้ง free shipping ไปอเมริกาอย่างเดียวนะคะ add up shipping profile นะคะ เสร็จแล้วก็มาเลือกระยะเวลาในการทำของค่ะ เลือกไปยาวๆหน่อย 3-4 อาทิตย์ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดช้าเดี๋ยวลูกค้าแบบโวยวายนะคะ แล้วก็ประเทศไทยตั้งเป็น free shipping ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่อยากเป็น free shipping ก็ตั้งค่าส่งแพงๆ ถ้าไม่อยากขายคนไทยนะคะ ต่อไป everywhere else ก็คือที่อื่นๆ เราจะตั้งเป็น free shipping ก็ได้ หรือเราจะตั้งเป็นราคาตายตัวไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางทีส่งไปยุโรปราคาก็จะสูงนะ อ่ะ พี่องุ่นคิดไป 30 USD นะคะ ประมาณนี้ หรือเพื่อนๆส่งไปที่ไหนก็ลองประเมินราคาที่สูงไว้ก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ กำหนดวันในการจัดส่งนะคะ โอเค แล้วมาตรง Add a location อันนี้จะตั้งฟรีไปอเมริกาอย่างเดียวนะคะ มากดเลยค่ะ United States นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นมาละเห็นไหม เสร็จแล้วก็เลือกวันเลยค่ะ เราจะเลือกกี่วันนะคะ 15 ถึง 25 วันอ่ะ เอายาวๆไว้ก่อนนะ ส่งฟรีเนาะ เป็น free shipping แล้วก็มากด create profile เลยค่ะ แต่ว่าของพี่องุ่นไม่กด เพราะพี่องุ่นแบบทำไฟล์ไว้แล้วเนาะ ไฟล์แบบส่งฟรีไปทุกที่เลยค่ะ everywhere else คือไม่ได้เฉพาะคนอเมริกา ดังนั้นพี่องุ่นก็จะได้เป็น เห็นไหมคะ US Free Shipping Guarantee ซึ่งอันดับของพี่องุ่นตอนนี้ขึ้นมาอันดับ 3 อันดับที่ 4 ต่อจาก ad โดยไม่ต้องยิงโฆษณาเลยค่ะ ไม่เคยใช้โฆษณาเลยค่ะ โอเค อยากรับฟังความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามพี่องุ่น Thanya Etsy Easy ปั้นแบรนด์ให้ Go Inter วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดี